จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อหนุ่มนักดนตรีผู้ไม่เอาไหน ต้องกลายมาเป็นกษัตริย์ของอังกฤษ สวัสดีครับมิตรรักแฟนสปอย ขอต้อนรับเข้าสู่ GU Channel และสำหรับหนังที่ผมจะมาสปอยกันในวันนี้ มีชื่อเรื่องว่า King Ralph แล้วเหตุไฉนหนุ่มผู้นี้จึงต้องมาเป็นกษัตริย์ แล้วเขาจะปรับตัวได้หรือไม่ ถ้าหากเพื่อนๆพร้อมกันแล้วไปชมกันได้เลย เริ่มเรื่องมาเรามาอยู่กันที่พระราชวังบักกิงแฮม ในวันที่ฝนตกแดดออกสลับกันไป วันนี้เราราชวงศ์อังกฤษทุกคนก็มารวมตัวกัน เพื่อการถ่ายรูปหมู่ประจำปี แต่ดูเหมือนทุกคนจะไม่ทันระวัง พื้นสนามหญ้านั้นเจิ่งนองไปด้วยน้ำไปหมดแล้ว ไหนจะสายปลั๊กไฟแรงสูง ที่พร้อมจะเกิดอาการช็อตได้ทุกเมื่อ และพอเราราชวงศ์ทุกคนประจำที่เรียบร้อย ช่างถ่ายรูปของเราก็กดลั่นชัตเตอร์ และนั่นก็ทำให้เกิดไฟฟ้าช็อต เหล่าราชวงศ์สิ้นพระชนม์กันทั่วหน้า ข่าวใหญ่ขนาดนี้ก็ถูกโพสต์ขึ้นหน้าหนึ่ง แต่เบื้องหลังความโกลาหลนี้ ทางการก็ต้องรีบเสาะหาผู้ยังมีสายเลือดของราชวงศ์ขึ้นมาปกครองประเทศโดยเร็วก่อนที่จะเกิดความวุ่นวาย หลังจากที่ทุกคนช่วยกันค้นหาอยู่นาน สุดท้ายเขาก็ได้ไปเจอกับชายคนหนึ่ง เขามีชื่อว่าราฟโจน เขามีคุณสมบัติที่เราตามหา แต่ติดอยู่ว่าเขาเป็นคนอเมริกัน และแล้วหนังตัดมาเราก็จะได้พบกับไอ้บักราฟ นักดนตรีหนุ่มที่เล่นอยู่ในบ่อนในเมืองลาสเวกัส เล่นไปก็ดูบอลไปแหมมึงละชิลจริงๆ เล่นเสร็จราฟก็ลงมาที่หลังเวที และดูเหมือนวันนี้เจ้านายเขาก็จะไม่พอใจเป็นอย่างมาก ยิ่งไปกว่านั้นยังมีชายที่ชื่อว่าฟลิปมาพร้อมกับสารวัตรที่ชื่อว่าแม็กควายมาขอพบไอ้ลาฟเขาก็นึกว่ากูไปทำอะไรผิดมาอีกแล้ววันนี้ตอนนั้นไอ้ลาฟก็โดนเจ้านายเขาไล่ออก เพราะว่าเขาจะเอาลิงชิมแปนซีมาโชว์การแสดงดนตรีของเขา ขณะที่ลาฟกำลังเซ็งจิตเพราะกูตกงาน ไอ้บักฟลิปก็บอกว่าผมขอกราบทูลว่าพระองค์คือกษัตริย์องค์ใหม่แห่งประเทศอังกฤษ ตอนแรกไอ้ลาฟมันก็ยังไม่เชื่อ ทั้งคู่ก็ไปนั่งกินฮอทดอกกันริมทาง ฟลิปก็บอกกับลาฟว่าย่าของพระองค์ที่เป็นพนักงานโรงแรม เคยมีสัมพันธ์กับกษัตริย์อังกฤษตอนที่เขามาเยือนอเมริกาทำให้เขามีสายเลือดของราชวงศ์อังกฤษ ราฟได้ยินก็ตกกระจายนี่มันเรื่องจริงไม่ติงนังกันแล้ว ราฟก็ดีใจใหญ่งานนี้กูไม่ต้องทำงานอีกต่อไป จากนั้นราฟก็ถูกนำตัวขึ้นเครื่องบินนำตัวมาที่ประเทศอังกฤษมุ่งตรงสู่พระราชวังบักกิงแฮม และแล้วเขาก็ได้เจอกับเซอร์เซดิกที่เห็นสภาพไอ้ราฟแล้วก็ได้แต่ส่ายหัว นี่หรือว่าคนที่จะมาเป็นกษัตริย์กู เซดิกนั้นเป็นเลขาของกษัตริย์มาตลอด ยี่สิบ กว่าปี เขามีหน้าที่ในการสอนทั้งศาสตร์และศิลป์ในการปกครองเพื่อให้สมเกียรติการเป็นกษัตริย์ มาถึงวังเซดิกก็พาเขาเดินทัวร์เริ่มต้นทัวร์ไปที่ห้องรูปวาด ราฟก็ได้ไปเห็นหน้าปู่ของเขาที่ถอดแบบกันออกมากูนึกว่าฝาแฝดจากนั้นก็ไปเริ่มต้นการขัดสีฉวีวรรณตัดผมมึงก่อนเลยลกอย่างกับเงาะป่า ไหนจะเล็บมือเล็บตีนแล้วกูก็ตัดให้สะอาด อีกทั้งแฟชั่นเสื้อฮาวายของมึงก็เห็นทีจะใส่ไม่ได้ ก็ต้องมาตัดสูทให้ดูสมพระเกียรติซะหน่อย จากนั้นลับก็ต้องมาเรียนเรื่องพื้นฐาน เรื่องราวต่างๆของประเทศอังกฤษ ไม่ว่าจะเป็นอาหารพื้นเมือง ที่มีชื่อเรียกอันแสนจะยุ่งยากทั้งๆที่แถวบ้านกูเรียกไส้กรอก หลังจากวันแรกอันแสนจะยาวนาน เซดิกก็พาลับกลับไปที่ห้องบรรทม และบอกว่าพวกเรามีเวลาอีกสี่เดือน ก่อนที่จะถึงวันกำหนดราชาภิเษกเขาขอให้ลาบทำความคุ้นเคยกับมงกุฎซะ เพราะว่ามันหนักเอาเรื่องใหญ่เอาการ และดูเหมือนภาระของการเป็นกษัตริย์จะมาพร้อมกับสิ่งที่ต้องแลกมากมายโดยที่ลาบยังไม่ได้เตรียมใจ วันต่อมาเราก็จะเห็นว่าเซดิกมีประชุมลับกับนายกรัฐมนตรีและลอร์ดเกรฟไอ้ลอร์ดเกรฟมันกังวลที่ลาฟจะมาเป็นกษัตริย์กลัวว่าจะทำให้ราชวงศ์นั้นเสื่อมเสียโดยที่แท้จริงแล้วความปรารถนาของมันก็คืออยากจะให้ตระกูลของมันขึ้นเป็นกษัตริย์องค์ต่อไปและดูเหมือนว่ามันก็จะมีแผนการร้ายที่จะทำให้ลาฟของเรานั้นถูกเด้งออกจากการเป็นกษัตริย์หลังจากที่เซดิกกลับมาถึงที่วังฟลิปก็วิ่งหน้าตาตื่นมาบอกเซดิกว่าลาฟแอบออกไปเที่ยวนอกวังเซดิกก็โมโหใหญ่ปล่อยให้หนีออกไปได้ยังไงไหนคิดซิว่าท่านจะไปที่ไหนตัดมาเราก็เห็นว่าไอ้ลาฟมันมาอยู่ที่บาร์ระบำปอแหมก็ของมันขาดไม่ได้ดูมานานแล้วตอนนั้นพิธีกรก็ขึ้นมาประกาศบอกว่าต่อไปจะเป็นโชว์จากสาวสวยคนใหม่ที่เพิ่งบินตรงมาจากลาสเวกัสไอ้ราฟก็ตื่นเต้นแหมคนบ้านเดียวกันนี่แต่พอเธอออกมาเต้นโชว์ก็ดูเหมือนเธอจะตื่นสนามแล้วก็ขอถอนตัวลงไปดื้อๆโดนไล่ออกสิครับงานนี้จะไปเหลืออะไรแต่ราฟก็รู้สึกถูกชะตากับแม่สาวคนนี้ตามไปหาเธอที่หลังเวทีแล้วก็บอกสนใจไปทำงานกับผมไหมเธอก็ถามว่ามึงเป็นใครล่ะคะกูยังไม่รู้จักมึงเขาก็บอกว่าเขาชื่อราฟเป็นกษัตริย์องค์ใหม่ของประเทศอังกฤษเธอก็ไม่เชื่อแล้วก็บอกขำตายไหลอ้วนราฟก็เลยท้าเธอว่าถ้าผมทำให้คุณเชื่อได้แล้วคุณต้องไปกินข้าวกับผมราฟออกไปเซดิกก็มารับเขาถึงที่หน้าผับข่าวข่าวของราฟก็เริ่มถูกลงตามหน้าหนังสือพิมพ์จากหนุ่มอเมริกันผู้ไม่เอาไหนสู่ราชวังบักกิงแฮมวันต่อมาขณะที่สาวมิลันดากำลังซ่อมก๊อกน้ำอยู่ที่ห้องของเธอเธอก็ได้เห็นข่าวทางโทรทัศน์และได้รู้ว่าไอ้บักราฟที่เธอเจอเมื่อคืนเขานั้นเป็นกษัตริย์องค์ใหม่จริงๆตอนนั้นเองก็ดูเหมือนจะมีใครคนหนึ่งมาหาเธอที่บ้านเปิดประตูออกไปก็พบว่าเป็นไอ้ลอร์ดเกรฟผู้มีแผนการร้ายตั้งใจจะแบล็กเมล์ราฟกษัตริย์องค์ใหม่ของเรามันรู้ว่าราฟนั้นถูกใจมิลันดาและต้องการใช้เธอเป็นเครื่องมือโดยการแอบถ่ายรูประหว่างที่ทั้งคู่นั้นอยู่ด้วยกันเพื่อเป็นการทำลายชื่อเสียงของราฟตอนแรกสาวมิลันดาก็จะไม่ยอมทำแต่ดูเหมือนสถานะการเงินที่ค่อนข้างจะฝืดเคืองไหนจะภาระหนี้สินของพ่อแม่เธอเธอจึงตอบตกลงรับเงินก้อนแรกไว้วันต่อมาราฟก็ได้เจอกับนายกเจฟฟี่เป็นครั้งแรกนายกมาปรึกษาเรื่องที่จะเชิญราชาแห่งประเทศซัมเบซีมาเจริญสัมพันธไมตรีด้วยเพราะว่าเป็นประเทศที่เกิดใหม่และดูเหมือนจะมีทรัพยากรมากมายแต่ปรึกษาไปมายังไม่ทันจะรู้เรื่องไอ้ราฟที่ออกไปเที่ยวดึกก็หลับคาโต๊ะไปแล้วหนึ่งดอกเล่นเอานายกถึงกับงงแดกไปเลยมึงนี่หรืออนาคตกษัตริย์กูหลังจากนอนจนอิ่มคืนนั้นไอ้ราฟก็อาบน้ำแต่งตัวเตรียมจะออกไปเที่ยวเซดิกไม่เห็นก็ถามว่าท่านจะไปไหนละหือราฟก็บอกว่าเขามีเดทกับสาวมิลันดาแต่เซดิกก็บอกว่าถ้าปล่อยให้ท่านออกไปข้างนอกแล้วมีอันตรายมากมายท่านควรจะยอมรับซะว่าตอนนี้ท่านไม่ใช่สามัญชนอีกอย่างกษัตริย์ที่ไหนแล้วใส่ชุดฮาวายออกไปเที่ยวข้างนอกเมื่อไม่ได้ออกไปเขาจึงเชิญสาวมิลันดาเข้ามาในวังเพื่อทำการทานดินเนอร์สุดหรูและคุยกันอย่างสนุกสนานดูเหมือนว่าลาฟกับมิลันดาต่างคนก็จะทางถูกใจกันเป็นอย่างมากวันต่อมาเซดิกก็ต้องมาเตือนราฟว่าการแต่งงานกับสาวสามัญชนเห็นทีจะเป็นไปได้ยากราฟก็บอกว่ากูไม่ได้จะแต่งกูแค่จะเดทกับเธอเท่านั้นเซดิกก็บอกว่าทำได้แต่ขอเพียงให้อยู่ในเขตพระราชวังวันต่อมาราฟก็นัดเจอกับเธออีกครั้งขับรถเล่นกับเธอไปไหนไม่ได้กูก็วนอยู่ในวงเวียนนี่แหละจากนั้นเราก็จะเห็นว่ามหาดเล็กประจำตัวของราฟอย่างไอ้กอร์ดอนมันจะเป็นไส้ศึกคอยบอกเรื่องราวต่างๆให้กับไอ้ลอร์ดเกรฟว่าตอนนี้ราฟแอบพาสาวที่ชื่อมิลันดา เข้ามาเสวยสุขกันอยู่ในวังในเมื่อออกไปข้างนอกไม่ได้ราฟก็สั่งทุกอย่างที่เขาต้องการมาที่วังไม่ว่าจะเป็นเหล่าเครื่องเล่นดนตรีหรือว่าจะเป็นลานโบลิ่งแม้กระทั่งชิงช้าสวรรค์กูก็ยังออเดอร์ Shopee มาส่งแต่ไอ้ลอร์ดเกรฟมันก็เริ่มแผนการร้ายของมันปล่อยข่าวให้สำนักข่าวต่างๆจนพวกนั้นมาแอบถ่ายได้รูปของมิรันดาขณะที่กำลังออกจากวังข่าวคราวนี้ได้ลงหน้าหนึ่งและได้ทำให้ชื่อเสียงของราฟและราชวงศ์ต้องเสียหายเซดิกก็มาบอกให้ราฟต้องเลิกคบกับมิรันดาแต่ดูเหมือนเขาก็จะยังไม่เชื่อวันนั้นเองพระราชามูลัมบงแห่งประเทศแซมเบซีก็ได้เสด็จมาเจริญสัมพันธไมตรีถึงแม้มารยาททางด้านการทูตของราฟจะยังไม่แม่นแต่ด้วยความเป็นกันเองสไตล์แมนๆของเขาทำให้เขากับพระราชามูลัมบงมีไมตรีต่อกันและดูเหมือนจะกลายเป็นเพื่อนกันในที่สุดลาบยังแอบกระซิบถามมูลัมบงอีกว่านี่คุณเป็นพระราชานี่เลือกเมียเองได้ไหมมูลัมบงก็บอกว่าแน่นอนสิต้องไม่ได้ราฟได้รับคำชื่นชมจากสื่อมากมายในการต้อนรับพระราชามูลัมบงอย่างถูกอกถูกใจแต่ดูเหมือนต่อจากนี้เขาก็ต้องทนเหงาต่อไปเล่นกับหมามากมายในวังแต่ดูเหมือนใจเขาก็ยังจะเหงาต้องคอยทำภารกิจต่างๆในหน้าที่พระราชาอวยยศอัศวินก็เอามีดไปตัดหูเขาอีกซะนี่และแล้วความอดทนของเขาก็หมดลงลาเบื่อจนทนไม่ไหวแต่งตัวและจะแอบออกไปข้างนอกปิดสัญญาณเตือนที่หน้าต่างและกำลังจะปีนหนีออกไปตอนนั้นไอ้กอร์ดอนมหาดเล็กส่วนพระองค์ก็มาเจอเข้าพอดีแต่มันก็ไม่ห้ามพร้อมแนะนำทริคในการหนีออกไปนอกวังราปลอมตัวเป็นทหารม้าขี่ออกมารอดพ้นจากสายตาของพวกปาปารัสซี่ไปได้ไอ้กอร์ดอนไส้ศึกก็รีบโทรรายงานลอร์ดเกฟส่วนลาบเองก็รีบโทรหามิรันดาให้ออกมาพบกันทั้งคู่ก็ได้ออกไปเดินเล่นภายในเมืองลาบนั้นเบื่ออาหารวังละกูอยากกินเบอร์เกอร์แต่ดูเหมือนขณะที่สั่งเบอร์เกอร์อยู่นั้นพนักงานก็จะจำเขาได้แล้วก็บอกนี่มันคุณพระราชาคนใหม่ใช่ไหมคนที่อยู่แถวนั้นได้ยินก็รีบมามุงรวมทั้งไอ้ปาปารัสซี่ที่ลอร์ดเกฟมันส่งมาโชคดีที่มิรันดานั้นรู้ทันและเธอเปลี่ยนใจจะไม่ทำให้ชื่อเสียงของราฟนั้นเสียหายเธอก็บีบซอสใส่กล้องของมันจนเลอะแล้วก็รีบพาราฟวิ่งหนีมาด้วยกันทั้งคู่ก็แอบไปเต้นรำกันอยู่ในสวนสาธารณะเงียบๆห่างจากสายตาของทุกคนที่จับจ้องมองบรรยากาศอันโรแมนติกทำให้ทั้งสองคนนั้นได้จูบกันโดยไม่ทันระวังเลยว่าไอ้ปาปารัสซี่นั้นมันแอบถ่ายไว้แล้ววันต่อมาเราก็จะเห็นว่าไอ้ลอร์ดเกรฟมันได้รูปที่จะเอามาทำลายชื่อเสียงของลาฟเรียบร้อยตอนนั้นมิรันดาก็มาขอพบไอ้ลอร์ดเกรฟเพื่อขอคืนเงินทั้งหมดที่มันนั้นจ้างเธอและบอกว่าเธอไม่ขอมีส่วนร่วมในการกระทำในครั้งนี้ต่อมาเซดิกก็ได้บอกกับราฟว่าเขาจะต้องแต่งงานกับเจ้าหญิงจากฟินแลนด์เพื่อประโยชน์ทางการค้าและจะสร้างงานให้กับเหล่าประชาชนอังกฤษมากมายลาฟก็บอกว่าแบบนี้มันจะเกินไปแล้วเขาอยากกลับไปอยู่แบบชีวิตเดิมที่มีอิสระมากกว่าขณะที่ลาฟกำลังเก็บกระเป๋าเพื่อจะหนีไปเซดิกก็เตือนสติเขาว่าการเป็นกษัตริย์แห่งประเทศอังกฤษนั้นมาพร้อมกับภาระอันยิ่งใหญ่มากมายถ้าเขาจะหนีไปชื่อของเขาก็จะถูกจดจำในฐานะคนที่หนีปัญหาทุกๆคนในประเทศนี้หวังพึ่งคุณอยู่ลาฟคิดได้ก็ใจเย็นลงและพร้อมที่จะแบกภาระอันหนักอึ้งนี้ต่อไปคืนนั้นเขาได้ตัดสินใจโทรกลับไปหามิรันดาและขอบคุณเธอสำหรับความรู้สึกดีๆที่มีให้กันเสมอมาแต่หลังจากนี้เราสองคนคงพบกันไม่ได้อีกต่อไปแล้วมิรันดาก็เข้าใจว่าเราสองคนนั้นต่างกันเพียงใด ต่อมาเราก็จะเห็นว่าไอ้ลอร์ดเกรฟมันใช้ให้มหาดเล็กอย่างกอร์ดอนเอาจดหมายรักปลอมๆไปส่งให้กับมิลันดาขณะที่ลาฟไปต้อนรับราชวงศ์จากฟินแลนด์และได้เจอกับเจ้าหญิงแอนนาว่าที่ภรรยาของเขาที่ดูเหมือนจะแจ่มแจ๋วถูกใจลาฟไม่ใช่น้อยต่อมามิลันดาก็ได้รับจดหมายรักปลอมเชิญให้ไปร่วมงานเลี้ยงในคืนนี้กษัตริย์ลาฟก็ได้จัดเลี้ยงดินเนอร์ต้อนรับราชวงศ์จากฟินแลนด์ที่ดูเหมือนมารยาทของเขาบนโต๊ะอาหารก็จะสร้างความชิบหายวายป่วงอย่างเช่นเคยแต่ไม่เป็นไรขอแค่เขาพิชิตใจเจ้าหญิงแอนนาได้ทุกๆคนก็จะลืมเรื่องนี้หลังจากทานดินเนอร์เสร็จก็มีงานเลี้ยงเต้นรำราฟก็ได้จูงมือเจ้าหญิงแอนนาแสนสวยออกมาเต้นและนั่นก็เป็นครั้งแรกที่เขาได้ยินเสียงของเธอเสียงของเจ้าหญิงแอนนานั้นใหญ่อย่างกระแดกโอ่งไปหลายตุ่มอีกทั้งนิสัยส่วนตัวของเธอก็จะดูน่ากลัวจนไอ้บักลาฟนั้นขนลุกราฟจึงขอแก้เซ็งด้วยการโชว์แสดงดนตรีสดของเขาซะเองโดยที่เขาไม่เห็นเลยว่าตอนนี้สาวมิลันดาได้มาถึงงานแล้วกษัตริย์ลาฟก็ได้โชว์การเล่นดนตรีสไตล์ rock and roll ฉีกแข้งฉีกขาจนทำให้ทุกคนนั้นถึงกับเหวอแดกไม่นึกว่ากษัตริย์องค์ใหม่แห่งอังกฤษจะเป็นคนแบบนี้เขาจะไปจูงเจ้าหญิงแอนนาออกมาเต้น rock and roll ด้วยแต่ดูเหมือนเธอก็จะไม่กล้าแต่แล้วลาฟก็หันไปเห็นแม่สาวมิลันดาทั้งคู่ก็เลยออกมาเต้นลันลาด้วยกันตอนนั้นไอ้กอร์ดอนก็แอบเอาจดหมายไปยื่นให้กษัตริย์แห่งฟินแลนด์ในนั้นเองก็มีรูปที่ทั้งคู่นั้นแอบไปพอดรักกันทำให้กษัตริย์แห่งฟินแลนด์นั้นโกรธมากและยกเลิกงานแต่งงานทันทีอีกทั้งรูปฉาวเหล่านั้นยังถูกโพสต์ขึ้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ทำให้รัฐสภานั้นเริ่มไม่พอใจในตัวของราฟโดยมีไอ้ลอร์ดเกฟนั้นเป็นตัวตั้งตัวตีราฟได้แต่นั่งอมทุกข์กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นส่วนทางเซดิกก็ดูเหมือนจะพอรู้แล้วว่ามีผู้ไม่หวังดีอยู่เบื้องหลังเหตุการณ์นี้วันต่อมาราฟได้ตัดสินใจแอบกลับไปหาแม่สาวมิลันดาเธอได้บอกความจริงกับเขาว่าเรื่องราวทั้งหมดเป็นฝีมือของไอ้ลอร์ดเกรฟมันได้มาจ้างให้เธอนั้นตีสนิทกับเขาแต่มิลันดาก็เปลี่ยนใจและคืนเงินทั้งหมดให้มันไปแล้วลาฟไม่อยากจะเชื่อสิ่งที่เขาได้ยินและรู้สึกเสียใจที่มิลันดานั้นหลอกเขาแม้ว่าเธอจะพยายามอธิบายเท่าไหร่แต่ดูเหมือนตอนนี้ลาฟก็จะไม่พร้อมรับฟังต่อมาไอ้มหาดเล็กอย่างกอร์ดอนก็ถูกจับได้ว่าแอบเป็นไส้ศึกและถูกบังคับให้บอกความจริงทั้งหมดมาอีกทั้งตอนนั้นราฟก็ได้ไปรู้ความจริงอีกหนึ่งอย่างว่าไม่ได้มีแต่เขาเพียงคนเดียวที่มีสายเลือดของกษัตริย์หลงเหลืออยู่ชายอีกคนที่มีสายเลือดของราชวงศ์นั้นก็คือเซดริกแต่เซดริกนั้นปฏิเสธที่จะสืบต่อราชบัลลังก์เพราะว่าเขานั้นเห็นว่าตัวเขานั้นไม่คู่ควรอีกอย่างเขาก็อายุมากแล้วทำให้ยากต่อการมีบุตรสืบต่อราชบัลลังก์และเมื่อลาฟได้ยินดังนั้นเขาจึงขอเปิดประชุมกับรัฐสภาทันทีกษัตริย์ลาฟได้ออกมาแถลงเกี่ยวกับข่าวคราวอันเสื่อมเสียที่ได้เกิดขึ้นเขาไม่มีข้อแก้ตัวในสิ่งที่เขาทำลงไปแต่เขาอยากจะชดเชยสิ่งที่เขาทำผิดพลาดถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้แต่งงานกับราชวงศ์แห่งฟินแลนด์แต่เขาก็ได้ใช้ไมตรีของเขาที่มีต่อกษัตริย์มูลัมบงและทำสัญญาในการผลิตรถยนต์ให้ชาวอังกฤษได้มีงานทำมากขึ้นแต่เขาก็รู้ดีว่าไม่ว่าเขาจะพยายามเป็นกษัตริย์ที่ดีเพียงใดเขาก็ไม่ได้เกิดมาคู่ควรกับตำแหน่งนี้ลาฟจึงตัดสินใจขอสละราชบัลลังก์แต่ก่อนจะไปกูขอคิดบัญชีกับคนที่ทำร้ายกูก่อนจากคำสารภาพของมหาดเล็กกอร์ดอนและลายนิ้วมือที่อยู่บนจดหมายทำให้รู้ว่าไอ้ลอร์ดเกรฟมีความผิดข้อหากบฏและถูกตำรวจนั้นนำตัวไปดำเนินคดีหลังจากจัดการคนชั่วเรียบร้อยกษัตริย์ลาฟก็ได้บอกว่าเขารู้จักใครคนหนึ่งที่ทั้งเพียบพร้อมและเหมาะสมจะมาดำรงตำแหน่งกษัตริย์องค์ต่อไป เขาตัดสินใจส่งต่อบัลลังก์นี้ให้กับเซดิกเวลลิงแฮมผู้มีสายเลือดจากราชวงศ์อังกฤษเหมือนกับเขาเซดิกและทุกคนก็เห็นพ้องต้องกันสุดท้ายเซดิกก็ได้ขึ้นเป็นกษัตริย์ส่วนลาฟก็ได้กลับไปง้อมิลันดาและเซดิกก็ได้แต่งตั้งให้ลาฟเป็นดยุคแห่งเอิร์ลคอยขับกล่อมเสียงเพลงอยู่ในพระราชวังโดยมีมิลันดาและลูกของเขาอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขตลอดไปเป็นยังไงกันบ้างครับกับหนังเรื่อง King Ralph ถ้าเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับตัวเพื่อนๆเพื่อนๆจะทำแบบไอ้ King Ralph มันหรือเปล่าแน่นอนว่าของทุกอย่างนั้นมีราคาที่ต้องจ่ายเสมอเช่นเดียวกับภาระหน้าที่ทุกๆอย่างสำหรับภาพยนตร์เรื่อง King Ralph ออกฉายครั้งแรกเมื่อปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง ได้คะแนนจากเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี ไป ห้าจุดหนึ่ง คะแนนสุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe สมัครสมาชิกช่องของเราหรือจะ donate เป็นกำลังใจก็แล้วแต่ศรัทธาไม่ว่ากันเด้อกลับมาพบกับ GU Channel ได้ใหม่ในตอนถัดไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีเด้อ
นอนแนกาเรกันตาตานิฮาเมตามิกะระกายอารนิหัง มีสันโตมีโหสาเก่าริกันดัดดอมีโฮมีฮอมีเฮสตังมีกังสาตาโรหาวมีรังระเกตาตังโรหาการังเมตายตาสัพเกตาเตโรกาเมกาเตกาตาระกา